นำมาโดยโรดิโกมารันยาวนะครับศูนย์หน้าที่ ดึงเข้ามาเสริมในเลกที่2ส่วนของปัตตานีเนี่ยเป็นกัปตันเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับมาลอนดาซิวา
เริ่มเกมครับเป็นปัตตานีทีมเยือนได้เริ่มก่อนนะครับอยู่ในชุดสีเหลืองบุกจากขวาไปซ้าย ก็ดูจากเชฟเริ่มเกมมาเนี่ยปัตตานีน่าจะเล่นหลังสามเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้วิงแบ็กซ้ายขวา
3เซนเตอร์ก็จะเป็นธินกรมาลอนดาซิวาแล้วก็กิติพงษ์บัวทองนะครับ
ครับ มาถึงนี่มารัญ ให้มา รัญยาวให้ตามช่องลูกนี้ครับ ตันไปทันไหมยังเปิดมาได้แล้วหน้าประตูมีโฉบลูกนี้โอ้โห ใกล้เคียงครับโอ้จังหวะชาร์จของภัคพล
ระยะ ไกลมากนะครับแต่มารันยาวนี่ตั้งบอลดูบรรจงมาก
ใช่จะลองยิงเลยแล้วอยู่คนเดียวด้วย ยิงคนเดียวเลยครับ มารัญยาว วัดก้าวแล้วซัด ก็ยังบอลยังโด่งข้ามคานอยู่ครับ
โรดิโกมารันยาวจากระยะรวมๆ35 หลา
ยิงหนีกำแพงได้เลยครับแต่ว่าบอลมันไม่ฮุกลง
ก็ยังนับหนึ่งกับตราด FC ไม่ได้นะครับ
แล้วยืนคนเดียวตลอดเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีตัวหลอก มานยาวเปิดแน่นอน เปิดมา แล้วได้มงครับศิริศักดิ์แล้วอุ้ยบอลเกือบมุดใต้คานเหมือนกัน
นี่ครับเปิดแบบพุ่งๆมาครับ ศิริศักดิ์ขึ้นตัดหน้าบารอนดาซิวาแล้วลูกเนี่ยนะครับ เกือบมุดเข้าเหมือนกัน
คือแย่งมงได้จากบอลดาซิวานี่ก็เก่งแล้วนะครับ
ใช่ จังหวะเทคดีมากนะครับแม้รูปร่างจะเสียเปรียบ แล้วมูฮัมหมัดมามะเนี่ยไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่รูปร่างสูงใหญ่มากนักนะครับฉะนั้นลูกแบบนี้นี่โอ้
ตัดมาขึ้นมาทางเอกชัยครับปัตตานี เปิดมาลูกนี้ได้มงโอ้โหขึ้นคนเดียวกดไม่ลงครับคาร์ลอสเนโต
โอ้โห ลอยมาแบบ ตัวคนเดียวเลยนะครับคาร์ลอสเซโต้แต่กดไม่ลงจริงๆครับ
ครับคือตราดไปปล่อยเอกชัยเปิดง่ายๆเนี่ยก็จะอันตรายแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ นี่ครับโอกาสทองเลยครับ วิ่งมา แล้วเนี่ยเห็นแล้วนะครับคาร์ลอสเนโต้อยู่ตัวไกลไม่ได้ตามครับชัยพลซับมาปล่อยให้คาร์ลอสเนโต้ได้วิ่งเข้ามาหม่งโล่งๆ
ครับ
โอ้แต่ถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานของคาร์ลอสเนโต้นะครับเพราะว่า
นี่
วิ่งไม่มีตัวประกบแบบนี้อย่างน้อยน่าจะต้องได้ลุ้นเข้ากรอบ
นี่ครับ มีเอกชัยเดินป่วนพีรพงษ์อยู่ เปิดมาลูกนี้เสาสอง ยังมีมาช่วยเก็บได้อยู่ครับอดิเทพให้ชูคิดกลับมาอดิเทพ ซัดด้วยขวาบอลเลียดเข้ามือพีรพงษ์
เข้ากรอบแต่มันไม่มีน้ำหนักครับหักข้อยิงของอดิเทพ
ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับก็สกอร์ในครึ่งแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้
อาการของณัฐวุฒิด้วยนะครับกลับลงสนามได้แล้วนะครับ
ณัฐวุฒิเข้าซ้ายเปิดลูกนี้ยังติดเอกชัยครับแหมเกมรับก็ยังดี รอเพื่อนหาที่ว่างกัน ตอนปลายครึ่งแรกก็มีโอกาสได้มงเหมือนกัน ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้ว เปิดมา ให้ณัฐพงศ์ครับ แล้วได้แต่งศิรวุฒิซัดด้วยขวา เกือบไปครับแหม
นะครับ ให้มาที่ณัฐพงศ์ครับแล้วศิรวุฒิยืนว่างอยู่เลยนะครับมีพื้นที่มีเวลาโอ้แต่ว่า แรงเกินไปครับกดลูกนี้ นี่คือตันปลายนะครับที่เกือบถึงบอล เช่นเดียวกับเนี่ยครับ มีตั้งกำแพง เหมือน หลอกสายตามูฮัมหมัดมามะด้วยนะครับของตราด
นี่ครับมีสเตเวียนะครับมีเทพพิทักษ์
เน้นมากครับกับช็อตนี้
มีศิรวุฒิ โอ้โห
เน้นจนนูเนสนอนเพลินแล้วครับ
เอาครับใครจะยิง พรปรีชาซัดลูกนี้หูยผ่านหน้าประตูไปครับ แล้วก็เป็นช็อตสุดท้ายของเกมไปเลย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับตราด FC กับปัตตานี FC ก็เสมอกันไป 0-0
ก็ยังต้องมองหาชัยชนะอยู่ครับสำหรับตราด FC แล้วก็ โค้ชใหม่สันติชัยเผือกแต่ก็ถือว่าพวกเขากลับมาเก็บคลีนชีทได้อีกครั้ง